สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำฝน มาจากโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หนูสนใจด้านการเรียนการสอน เพราะหนูเกิดจากแรงบันดาลใจในการที่ครูสอนแล้วหนูเข้าใจ อธิบายจากเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้หนูอยากจะเรียน แล้วก็ศึกษาต่อในวิชานั้น หนูเลยอยากจะนำแรงบันดาลใจนั้นมาทำเหมือนครู แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจต่อให้กับนักเรียนหลาย ๆ คน หนูจึงอยากจะเป็นครูที่สอน อธิบายเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย แล้วสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนให้ได้ค่ะ และนำประสบการณ์ต่างๆ มาเล่า แล้วก็อยากจะส่งต่อให้นักเรียน เพื่อเป็นประสบการณ์ แล้วก็แนะแนวแนวทางในการเป็นครูให้นักเรียนต่อไปค่ะ วิธีการจัดการเด็กที่มีแรงกดดันสูงจากครอบครัว หนูจะเริ่มต้นจากการที่หนูจะรับฟังเขา แล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาก่อน ให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถพูดกับเราได้อย่างปลอดภัย เราจะไม่ตัดสินเขา แล้วก็รับฟังเขาด้วยเหตุผล แล้วก็อธิบาย แล้วก็ชี้แจงแนวทาง จัดการความเครียด ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเวลา การจัดการเวลาซึ่งสำคัญมาก แล้วก็การที่หายใจเพื่อลดความเครียด ซึ่งถามว่ามันสำคัญยังไง การหายใจ หรือการฝึกหายใจเข้าออกมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราช่วยลดความเครียดลง ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้าม แต่มันสำคัญมาก แล้วก็จะทำให้นักเรียนมั่นใจ โดยที่นักเรียนไม่รู้สึกกดดัน และจะเป็นกำลังใจให้นักเรียนค่ะ 3. วิธีจัดการความแตกต่างของนักเรียนในห้องเรียน เราต้องมองก่อนว่า ทุกคนมีความแตกต่างกันไป ไม่มีใครเหมือนกัน ทั้งนิสัยแล้วก็ทุกๆอย่างไม่มีใครเกิดมาเหมือนกัน เราต้องมองความแตกต่างให้เป็นโอกาส เช่นการจัดกิจกรรมกลุ่มให้แต่ละคนใช้จุดแข็งมาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหรือทีมนำความสามารถพิเศษหรือจุดแข็งของตัวเองมาช่วยเหลือทีมให้ได้ค่ะ แล้วก็ปรับวิธีการสอนให้หลากหลาย ทั้งการเรียนรู้ด้วยการฟัง การลงมือ การพูดคุย เพื่อเกิดความสามัคคีกัน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณค่ะ